រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនរោត្តមចេណាក្នុងនាមខ្ញុំជាពលរដ្ឋខ្មែរមួយរូបខ្ញុំសូមសម្ដែងសេចក្តីគោរពយ៉ាងជ្រាលជ្រៅបំផុតចំពោះវីរភាពដ៏អង់អាចក្លាហានរបស់កងទ័ពខ្មែរគ្រប់រូបដែលបានតស៊ូពលីជីវិតជូនជាតិមាតុភូមិខ្ញុំសង្ឃឹមថាស្មារតីជាតិនិយមនិងសាមគ្គីភាពជាគ្រួសារតែមួយរបស់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនិងយុទ្ធសាស្ត្រដឹកនាំដ៏ឈ្លាសវៃរបស់រដ្ឋាភិបាលនឹងអាចស្ដារនូវសន្តិភាពបានឡើងវិញនៅក្នុងពេលឆាប់ៗនេះ I am Norodom Jenna, a Cambodian citizen. My heart holds deep respect and sorrow for the extraordinary courage of our soldiers. These brave men and women have given their blood, their lives, and every single thing to protect our land and nation. Cambodia is a small country, but our commitment to peace is absolute. Why? It's because our past holds terrible suffering. The genocide that took so many loved ones, the wars that shattered our homes. We are still rebuilding in education, economy, healthcare, and so much more. This pain has taught us a truth we can never forget. We do not want war. We only want peace. We gain nothing from this fighting. Not land, not power, only grief. Widows, orphan children, destroyed homes, lost futures. Our people suffer wounds, and we know too well. To everyone watching and the global community, look beyond the headlines. Please don't be swayed by anger or misinformation. Seek the truth and ask yourselves, is war ever worth it? 我是诺罗敦珍娜，万千柬埔寨公民中的一员，像很多人一样。
หลังจากที่มีข่าวนะครับว่า กษัตริย์ศรีหนุนะหรือกษัตริย์ศรีหมุนีเนี่ยนะครับไม่ใช่ศรีหนุนะกษัตริย์ศรีหมุนีเนี่ยได้ออกมาแถลงการนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย นะครับได้ใช้สารเคมี นะครับมาโปรยในการทำสงคราม5วันนะครับหลังจากสงคราม5วันไปแล้วยังมีเครื่องบินไทยเอาสารเคมีสีแดงเนี่ยมาโรยมาโปรยเอาไว้นะครับเพื่อหวังที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็เป็นข่าวฮือฮากันอยู่พักหนึ่ง นะครับ ทำให้กษัตริย์สถาบันกษัตริย์เขมรเนี่ยตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าที่ผ่านมานะครับนายศรีหมุนีเนี่ยเป็นเพียงกษัตริย์นะครับร่างทรงหรือเป็นกษัตริย์ตายางแต่คนที่คุมบังเหียนจริงๆในเขมรนะคือนายฮุนเซน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเคลื่อนไหวนะครับทั้งระบอบรัฐสภาก็ดีในระบอบกษัตริย์ของเขมรก็ดีแม้กระทั่งที่มาที่ไปของกษัตริย์เขมรแม้กระทั่งการแต่งตั้งอวยยศเจ้าหญิงองค์หญิงเจ้าชายองค์ชายออกยามหาเสนาอะไรต่างขึ้นอยู่ที่นายฮุนเซนคนเดียว ล่าสุด นายฮุนเซนแต่งตั้งยศสมเด็จให้กับพลเอก5ดาวทองเตียบัน ก็แทนที่จะเป็นกษัตริย์กลับกลายเป็นนายฮุนเซนเป็นคนไปแต่งตั้งยศจากนายนะครับพลเอกเตียบันนายพล4ดาวทอง เป็นนายพล5ดาวทองอวยยศสมเด็จ แต่ว่าก่อนจะไปติดก่อนจะไปตั้งนั้นนะครับนายฮุนเซนก็อัญเชิญนายสีหมุนีพร้อม นางโมนิกนะครับออกนอกประเทศ พอเดินทางพ้นประเทศไปแล้วนะครับนายฮุนเซนจัดพิธีใหญ่โตติดตั้งอวยยศให้กับพลเอกเตียบันเป็นจอมพลในดาวจอมพล5ดาวทองคำ5ดาวทองแล้วก็อวยยศสมเด็จเป็นสมเด็จเตียบันเรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วนายสีหนุพร้อมกับนางโมนิกก็บินกลับเข้ามาประเทศคือพูดง่ายๆว่าประเทศนี้ถ้ามึงอยู่กูก็ลำบาก นั่นหมายความว่านายฮุนเซนคิดจะก่อการใหญ่ และไม่ได้คิดที่จะคิดแค่นี้แต่จะล้มล้างราชวงศ์นโรดม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้รวมถึงแซมแพมทีวีนะครับสิ่งที่วันนี้ที่ผมออกมาพูดเมื่อตอนต้นหัวข้อนั้นเนี่ย ผมกำลังบอกว่าเขมรวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือฮุนเซนคนเดียว ถามว่าตรงนั้นนะคือดาบสองคมแล้วนายฮุนเซนมือซ้ายนี่ถือดาบสองคมไม่รู้ว่าดาบจะหล่นมาฟันใส่คอตัวเองเมื่อไหร่แล้วมือขวาก็กำระเบิดเวลาเอาไว้ไม่รู้ว่าตระกูลและประเทศตัวเองจะล่มสลายเมื่อไหร่ถ้าวันหนึ่งนายฮุนเซนต้องจบชีวิตลงด้วยคมหอกคมดาบหรือด้วยโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนครับ นายฮุนเซนต้องคลายระเบิดลูกนี้ออกจากมือแน่ด้วยธรรมชาติเมื่อคนตายแล้วไม่มีแรงที่จะกดมันต่อก็ต้องคลายออกมาหลังจากนั้นก็จะระเบิดนั่นหมายความว่าตระกูลฮุนจะอยู่เขมรไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่นายฮุนเซนยังมีชีวิตอยู่แล้วทำกับเขมรทุกวันนี้คือการนำชาติไปสู่หายนะ การนำชาติไปสู่หายนะแล้วนายฮุนเซนก็สร้างศัตรูจนตระกูลตัวเองก็หายนะ ผมเคยพูดอยู่เสมอว่านายฮุนเซนทุกวันนี้ครอบครัวตระกูลฮุนไม่ได้อยู่เขมรกันหมดแล้วแล้ววันนี้มีข่าวช่องใหญ่ช่องหนึ่งซึ่งผมถือว่าผมเสพสื่อนี้มา เป็นข่าวที่ใช้ได้เป็นสำนักข่าวที่ใช้ได้ สถานะคนมีเงินส่วนใหญ่ก็จะดูข่าวนี้เพราะข่าวนี้เป็นข่าวเศรษฐกิจเป็นช่องที่มีชื่อเสียง คนมีตังค์เขาจะดูกันข่าวช่องนี้เพราะคือความไม่มั่วของเขาน้อย แต่ถ้าเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆผมไม่แน่ใจแต่ผมจะดูช่องนี้เป็นหลัก นะครับผมกำลังจะบอกอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ สำนักข่าวนี้เขายืนยันว่านาย ฮุนเซนเนี่ยได้ขนย้ายทรัพย์สินสลึงคารต่างๆไปที่ประเทศออสเตรเลียหมดแล้วฝากพี่น้องออสเตรเลียดูด้วยนะ เขายืนยันว่าครอบครัวนายฮุนเซนไปอยู่ออสเตรเลีย ทั้งหมดเลยไปอยู่ที่ออสเตรเลีย และเขาได้พยายามโยกเงินอ้อมไปหลายประเทศเพื่อวกกลับเข้ามาที่ออสเตรเลีย เขาทำแบบนั้นซึ่งผมก็บอกไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าเขาขนเงินออกนอกประเทศจนเขาขนจนหมดแล้วเนี่ยเขาถึงเตรียมที่จะลบแต่ก็นึกไม่ถึงว่าเขายังจะใช้ทุนจีนต่อลมหายใจอยู่ แต่เดี๋ยวไม่นานครับเดี๋ยวทุนจีนก็หมดเพราะตอนนี้ทุนจีนเทาเริ่มหนีจากปอยเปตไปที่อื่นเกือบครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยยังจ่ายตังค์ให้นายฮุนเซนหวังว่านายฮุนเซนจะปิดจ็อบนี้ลงได้แต่เสียใจด้วยปิดจ็อบไม่ได้เพราะงานนี้กองทัพโดยเฉพาะยิ่งแม่ทัพภาคที่2 ท่านบอกในพื้นที่ภาค2ปิดหมด แต่ส่วนอื่นไม่ทราบ จนกระทั่งมาถึงคิวของผู้บัญชาการทหารสูงสุดบอกประกาศปิดด่านทั้งหมดถาวร ไม่มีเปิด นั่นก็ทำให้ไอ้พวกจีนเทาทั้งหลายก็พยายามที่จะหนีพยายามที่จะหลบหนีกันแล้วไม่เอาแล้วไม่สู้ไม่อยู่ไม่ไหวแล้วโดนไอ้ฮุนเซนต้มแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่มันไม่เท่ากับเลยครับไม่เท่ากับตอนแรกที่ผมขอย้อนขึ้นไปถึงสีหมุนีที่ไปนั่งอ่านสารตัวเองว่าประเทศไทยทำร้ายคนเขมรด้วยการโปรยสารพิษ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีนางเจนน่า เจ้าหญิงกำมะลอนี่แหละครับที่ถูกนายฮุนเซนแต่งตั้งให้มาเป็นเจ้าหญิงเนี่ย ก็เดินสายไปต่างประเทศร้องเพลงแต่งชุดไทยเล่นวัฒนธรรมไทยแล้วก็ไปบอกเป็นของเขมร นะครับด้วยความเป็นเด็กใสๆน่ารักน่ารักคนเขาก็ชอบ แต่พอมาวันนี้เนี่ยเขมรภายใต้การนำของนายฮุนเซนซึ่งมันไปทะเลาะกับเขาทั่วเลย เพื่อต้องการที่จะแย่งอำนาจเพื่อต้องการที่จะสถาปนาตัวเองเป็นพระบิดาเป็นเจ้าแห่งเขมร ก็หลอกใช้ราชวงศ์ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างถ้าราชวงศ์ไม่ทำงานเขาก็ปฏิวัติก็เท่านั้นเองลูกน้องเขาเยอะแยะ แม้กระทั่งนางเจนน่าก็โดนใช้งาน วันนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งนางเจนน่าได้ออก คอเอา ทางแพลตฟอร์มของ Clubhouse โดนคนจีนด่ายับเลย โดนด่าจนเสียหมาเสียผู้เสียคนเลย แล้วพอมาวันนี้ นะครับนางเจนน่าได้ออกมา call out คราวที่แล้วไม่รู้ call out เรื่องอะไรแต่โดนด่าแต่คราวนี้เขาออกมา call out นะครับ เขาต้องการให้โลกรู้ว่าประเทศไทยมีแต่ความโหดร้ายต่อคนเขมรประเทศไทยไม่เคยพอที่จะอยู่ตรงนั้นแต่จะพร้อมที่จะรุกรานเขมรหล่อนเป็นผู้หญิงที่เหี้ยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา กะหรี่เนี่ยใครๆก็ดูถูก โสเพณีใครๆก็ดูถูก แต่เจนน่านี่ต่ำกว่ากะหรี่เยอะ ต่ำกว่าโสเพณีเยอะแล้วชีวิตเจนน่าทั้งชีวิตจะมาเกิดเป็นหมาในเมืองไทยก็ทำไม่ได้ เจนน่าต่ำกว่ากะหรี่บ้านเราเยอะต่ำกว่าหมาบ้านเราเยอะต่ำกว่ากะหรี่เผลอๆไปเป็นกะหรี่เขมรซะด้วยซ้ำ วันนี้แทนที่จะเอาเวลาไปหาพ่อตัวเอง เจนน่าเจ้าหญิงกำมะลอของเขมรแทนที่จะเอาเวลาไปหาพ่อตัวเองเอาเวลาไปหาความจริงว่าทำไมพ่อมึงถึงทิ้งแม่มึง เปล่าแต่เจนน่าพยายามที่จะออกมารักษาสถานะทางสังคมว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง วันไหนอารมณ์ดีก็เขียนคิ้วตั้ง วันไหนดูแล้วน่าสงสารก็เขียนคิ้วลงอย่างนี้ จนเป็นที่ขบขันของคนจีนคนเวียดนามล่าสุด เจนน่าได้ออกมาคอเอาสามภาษาเป็นภาษาเขมรภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดนคนเวียดนามด่าเสียหมาโดนคนจีนด่าย่อยยับถึงขั้นประกาศเลยครับว่าอย่ามาเมืองจีนอีกคนจีนไม่ต้อนรับราชวงศ์เขมรและไม่เอาคนเขมรโอ้โหเดิมทีคราวที่แล้วไปคอเอาทีนึงแล้วเขาด่ามาทีนึงแล้วเขาบอกว่าคนจีนไม่ต้อนรับคนเขมรไม่ต้องมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จไม่ต้องมาบอกว่ารักแท้แพ้ระยะทางอยากจะมีผัวละสิคราวนี้ไปคอเอาอีกก็หวังว่าคนจะสงสารเพราะอะไรครับเพราะวันนี้คนเขมรโดนลูกกระสุนปืนยางยิงเข้าโดนแก๊สน้ำตายิงใส่ออกมาจะบีบน้ำหูน้ำตานะครับสุดท้ายเจอคนจีนด่าไม่ต้อนรับราชวงศ์เขมรมาขอเงินคนจีนทำไมคนเขมรไม่น่าคบคนเขมรเนรคุณแล้วมึงรู้ไหมว่าประเทศจีนเนี่ย เขาถือเรื่องกตัญญูมากเขาไม่เอาคนเนรคุณเลยนะแล้วเวียดนามก็มาผสมโรงกันเข้าไปอีกบอกสมัยก่อนมันก็หลอกเวียดนามเนี่ยไปใช้งานแต่จนวันนี้คนเขมรในเวียดนามก็โดนไล่กลับมาอยู่ฝั่งเขมรหมดเขาไม่มีใครเอาเวียดนามเขาเอาจริงถ้าเขาไม่เอาเขมรคือเขาไม่เอาเขมรเลยเขาไล่หมดเลยไม่เหมือนกับบ้านเราหรอกบ้านเรายังเป็นไงเมืองพุทธ นะครับฉะนั้นวันนี้ นางเจนน่าทำการคอเอาในคลับเฮาส์โดนคนจีนโดนคนเวียดนามด่าเสียหมาต้องรีบลงเลยนะต้องลงเลยอยู่ไม่ได้ จะบีบน้ำหูน้ำตาก็พยายามเร่งแล้วเร่งอีกน้ำตาก็ไม่ไหลก็มันไม่ใช่ของจริงมันของปลอมไง แล้ววันนี้โดนด่าอีกจบกันเลยราชวงศ์เขมรเนี่ยเสียหายเพราะอะไรครับเสียหายตั้งแต่นายศรีอนุเที่ยวไล่หักหลังคนอื่นมา นโรดม หักหลังสยาม ศรีหนุหักหลังสยาม จนมาวันนี้เนี่ยนะครับก็ยังหักหลังจีนอีกหักหลังอเมริกาอีกหักหลังเวียดนามอีกหักหลังแม่งทุกคน และสุดท้ายคำสาปของพระเจ้าสุริยะวรมันก็ส่งผลเขมรถึงข่าวชิบหายถึงข่าววิบัติถึงข่าวล่มจม ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับการเกิดเป็นเขมรเนี่ย มันช่างง่ายแสนง่าย นะครับ ไอ้เหี้ยตัวไหนไปเกิดเป็นคนเขมรก็ได้แต่คนเขมรนะครับจะมาเกิดเป็นหมาบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยยากมากถ้าบุญไม่ถึงเกิดมาเป็นหมาบ้านเราเมืองเราไม่ได้ ต้องมีบุญพอสมควรเลยนะครับกว่าจะมาเกิดเป็นหมาในเมืองไทยฉะนั้นเจนน่าหรือตระกูลของเขาหรือแม้กระทั่งคนเขมรของเขาทั้งหมดจะมาเกิดเป็นหมาบ้านเราก็คงจะยากต้องทำบุญเยอะๆอย่าโกหกสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าต้องการสนับสนุนมีสติ๊กเกอร์นะครับปุ่มขอบคุณที่อยู่ข้างล่างและ QR code อยู่นะครับร่วมกันสนับสนุนกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับ